เจ้าของต้นปัจจัยก็เตรียมตอนนี้เลยนะ ตอนนี้เลยเรียนเชิญเข้ามาถวายต้นปัจจัยก่อน เข้ามาถวายต้นปัจจัยก่อนแล้วก็ต่อด้วยผ้าไตรบริวารนะ ตอนนี้นำต้นปัจจัยเข้ามาถวายทางเจ้าหน้าที่คณะกรรมการ ก็เลยนะ สาธุ อ่ะถวายเสร็จแล้วก็รับออกมาได้เลย สาธุ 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 ต้นปัจจัยนะเจ้าภาพที่นำต้นปัจจัยมาถวายเสร็จก็นำออกมารับด้วยนะ
ไม่ใช่เลิก ไม่ใช่เลิกครับ
หมดหรือยังใครมีต้นปัจจัยที่จะถวายอีก ถ้าหมดแล้วต่อไปก็จะเป็นการถวายผ้าไตรบริวาร เรียงแถวกันเข้ามาเรื่อยๆเรียงแถวกันเข้ามาเลยถวายได้ทุกรูปเลยนะถวายได้ทุกรูปเลยเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย ให้เข้าเข้ามาถวายแล้วเลี้ยวซ้ายออกไป ด้านนอกก่อนนะเพื่อที่จะไม่ชนกัน ถวายเสร็จก็เลี้ยวซ้ายออกไปทางประตูด้านซ้าย แล้วค่อยกลับเวียนออกมา นั่งเหมือนเดิมนะ มี ศรัทธาสาธุชนมาเป็นเจ้าภาพผ้าไตรบริวารกันเยอะนะ
จะอยู่บางยืนบางใด
ก็ดู ถวายเสร็จแล้วก็ให้ท่านได้ เดิน เวียนไปนะ ถ้าเดินสวนกันก็จะเป็นการยาก บางที
คนถ่ายรูปจะยืนตรงไหนเนี่ย
คนเฒ่าคนแก่อาจจะเดินไม่สะดวก
พอถ้าทางมันจะบ่เห็นพระนะคะ
ก็ให้เอื้อเฟื้อกันนะ
หนูก็เลยยืนอยู่ตรงนี้
ดูแลกันด้วย ใครมีผ้าไตรนะตอนนี้ ใครมีผ้าไตรบริวาร นำเข้ามาถวายได้ในตอนนี้ มีใครมีต้นปัจจัย
แม่นแหละถ้าเตี้ยเนี่ยมองไม่เห็นเลยเนี่ย ถ้าเตี้ยนี่ถ่ายเขามองไม่เห็นเลยล่ะ
ขออนุโมทนากับพี่น้องชาววัดกฐิน ได้มาแจ้ง ว่าจะเดินทางกลับแล้ว ก็ขออนุโมทนาขอบคุณกับทุกท่านที่มาร่วม
โอ้โหลมลม
ในการมาเป็น มาร่วมกันได้สร้างบุญในครั้งนี้นะ หลังจากนี้ก็จะเป็นคณะศิษยานุศิษย์ ของหลวงพ่อธรรมธรรมชโย โอเค เรียนเชิญเรียนเชิญมาถ่ายภาพ ชุดขาว โยมที่ ใส่ชุดขาวมา เรียนเชิญออกมาด้านหน้าเพื่อที่จะได้ถ่ายรูปและก็น้อมถวาย ผ้าไตรกฐินแล้วก็
ถวายพระอาจารย์ครับ
กัปปิยภัต ที่ทางวัดธรรมกายได้จัดเตรียมมา